ป้าเทนเห็ดกินให้กินทอดไข่
บ่ได้พาเขามุ่นเนาะ
พอดี
ไม่ยอมกินเลย
อ่า
แม่แม่สม
พากันหิวข้าวมาแต่เลยแต่เช้า
มันก็ลำบากคือเก่าหั้นแหละ
บ่ต้องจำเด้อล่ะเข้าแล้วเด้อพูดเด้อล่ะเด้อ
ย่านแต่เดินมันบ่ฮี้จังแต่ว่าพาบ่ข้า
ของลูกหลาย อย่างงานการมันก็
จุว่าอยู่กับติ๊ก
โทนี่
บ่มี
แล้ว
อืมหมอน้อยๆนะอ้าเอาเอา
บ่ต้องจำเด้อโทนี่เอาบ่วงสดโลด
หมอผู้อยู่ในตักนะอ้าวโธ
เออ
เอ่อโสดโลด
สดสด
อ่า
บ่ได้มา
ผู้อยู่ในตักนะอ้าเอาอ้าเอาเลย
บอกคือ
โอ้อื
หิว
ม
อ่า
โอ้อ้าวโธ่
เขา
ยายบ่าไปเวียนเลยพี่น้องปอกไป
เออ
กินง่ายอะไร
สดโลดบ่ต้องย่านมันเบิดละเข้านะ
อยู่เฮือนน่ะข้าวน่ะเบิดกินละบ่
ใหญ่
อืมบ่
เบิดจักเดือนแล้ว
มันรุ่นน้อยๆนะเว้ย
ฮะ
เอามือเลี้ยงกันเลยแบบนี้สามมือ
โอ้
ฮะกะเบิด
กะ
โอ้อือ
ปวดจะยังบ่ทัน
สร้าง
แม่ป้อนจนสิบ่ทัน
แม่น่ะกินแม่จะป้อน
อืม
อยากเราบ่ได้เถียง
ได้ยินใจ
เออป้อนลูกแน่เอาเข้าปากจะคล้องน้ำไหน
อืม
ออกมาน่ะกินข้าวกับหมักแตงซั่นบ่
อ่า
โอ้ย
ไปซื้อหมักแตงมาใส่น่ะ
นี่เอือมินเอ้ยมินมาพี่ลูก
ก็หิวข้าวโอ้
ถ้าแต่ลาบเท่าอีแม่ลาบไว้อัน
งับเอางับเอา
หลาย
กระซ้ำหนึ่งลาบข้าวหนึ่งเนาะ
โดยตลาดเท่าดอกอะไรเงี้ยบอกเคยกินจ้ะ
โอ้
น้อย
กูคือขั้นปากแท้วะ
อืม
มึงแล่นก็ไปเล่นกันอยู่เด้อจักเวียกจักงานน่ะเด้องั้นผักเด้อเครื่องด่ากูนี่เด้อ
จะปูอยู่ว่า
บ่มีเวียกก็ลงมาให้มามากล้วยคลอง
อ่านห้องนะยังบ่ได้กล้วยเลยแต่มือนั่น
เบียร์ลงมาพี่
เดโตแก๊กแก๊ก
เอออันนี้ก็
อืม
ด่วน
มามาพอตุ
มาเบิดนั่นเลย
มาเบิดนั่น
มามา
ลาบเทา
ทอดไข่ลองจาน
หม้อน้อยๆนะกินดีเนาะ
อ่า
แม่ป้อนนั่นจะมาท่านอยู่หน่อยเนาะ
เนี่ย อืม
อ่า
โอ้ยก็ออกมาน้องหิวเลย
รู้แล้ว
เล่นหน่อยขนาดนอนอ่ะ
อืม
น่ะโอ้โห
น่ะ
เมื่อเก่าก็มาแก
แม่ไม่นี่มาป้อนเลยมาแรงเลย
เออ
เมื่อไหร่จะของบ่
น่ะ
อืมเอออ้าว
อืม
หอยมันหย่ำได้เลย
มันก็เป็นตะป้อนอยู่ได้แม่เนาะ
เนาะ เออ
ว่าสิให้อยู่จักสองมื้อผัดสิบ่หิผัดสิบ่หิวตายเบิ่งอีกบ่สูตายแล้วเนาะ
น่ะ
สดอะไรเราลาบข้าวน่ะเท่านี้
งับเอางับเอาเลยเนาะนะ
เออ
อ่าอันน่ะ
ตัวนี้สดใจสดใจด้วยค่ะ
อืม
อย่าเผาญาติหลายให้มันหยามก่อนแหน่
อ่ามันสิแค่ใช่แหละงับใช่แม่
อืมมันหย่ำเนี่ยมันแข็ง
เขาเจ้าในเก็บ
แน่แม่ก็บ่ทันงัด
อืม
บริยานได้ว่าเรื่องเก็บเนาะเขา
แน่
อ่ะ
จะกินเออ
มันก็กินข้าวปั้นผู้ใหญ่แหละ
เออระวัง
กิน
อืม
เจียวเขาจะบริยาน
เนาะอืม
อีซ่านมมันต้องใช้อยากขายอยู่คนสี่โด
อืม
มันมืดแล้วมันรถชิรถเป้า
เนาะ
รถกระแลมบ่นะ
เอาก็ปอนนะ
มันมืดแล้วลูกรถเป้า
ลูกเป้าลูกเขาสิมาเอา
อืม
เขากำลังจะไปเอา
เขาสิมือเอามันเบิด
มันแล่นไปสายบักนั่นน่ะ ไปเอิญมันมาเดี๋ยวนี้มึงอย่าจัก
อื
อืม
อืม
เอามักโจกแล้วไปป่วยคลอง
ยอมกินน้ำ
บ่อน้ำไหลหนทาง
เอาส่วนเอาโจ๊กหัน
ยอมกิน
มันเป็นสิป่วยหนทางได้
ใส่ข้าวหลาย
น้ำไหลน่ะ
บวชไปตามคลอง
เออกล้วยไปตามคลองลูก
มึงเข้าใจอยู่โน่
ลุงบอกกันสองสามมื้ออะไร
ๆอืมหัวเสย
ให้มันหูเด้อ
บักหนู
หัวหัวก้อนสังเสี่ยว
<laughs>
โอ้เหงือกหัวจะเสี่ยวเท่าไหร่อีก
อืม
มึงบ่ย่านก็ล่องมึงแล้ว กูแสมันเมื่อดูดหมาอยู่บ้านกู
อืม
อืม
ปลาลุงไอ้ไข่ขายดีที่สุดเลยปลาลุง
อืม
ไปอยู่บ่ไป
อืม
เนาะ
มิ้นไปมิ้นเขาไปนั่ง
ฝากเด้อเอฟซีลูกเป็ดเนาะ
เอออยู่นี่อยู่นี่
อืม
แม่น้องเทียนจะเป็นคนเห็นกับเขาวขอให้มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อกับเขาวเนาะไข่ลูกชิ้นปลาทูว่าไป
ไปเบิ่งเขาอ้ายไป
โห อะไรเนาะไอ้ฮะนะ
เขาอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังเด้
หลังจากลงคลิปนี้ป้ายก็สิเปิดรับบริจาคโลด
จ้า
บ่ได้รีรอนะ
กระสั่นมาไว้ได้อเนาะ
อืม
กินแน่นอนอะไรกันเนาะ
อืม
กินแรงเด้เนาะถ้าแรงก็จะ
บ่มีหยังกินนี่แล้วมันบ่ทัน
อ๋อตัวไข่
เปิดรับบริจาคเรื่องอาหารซะก่อน
เบิดอืม
สี่
จำรับเท่า
โอ้ยแม่ใหญ่โซนเห็ดสุดใจเด้อหล่ะเท่านะหัว
สดลาบเท่านะลูกหลา
อืมมันบ่ได้เผ็ด
หอย
ลาบเท่ากับ
ดอก
อืม
แซ่บๆ
แต่เกิบจะเกิบ
บ่ได้เผ็ดดอก
แต่ว่าแซ่บอยู่บ่ได้เฮ็ดเพชรไป
ผู้แม่ก็หิวข้าวแห้งจนสั่น
อืม
ฮะผมภาษาได้กิน
อ้าวมือมันสดสดสดลาบเท่านะจนมือมันสั่น
กินเขาวแต่ที่แต่ถูก
ชึงลึงสิงลิงจักจะงอกกับลูกแต่จักจะด่า
อ่า
ขั้นแขวได้
ที่ว่า
อืม
อย่าพูดลงเด้อแค่บอกกัน
อืม
ต้องพูดลงเลิกแค่กล้วยกล้วย
อืม
มองลงไป
สานมไปไหมสานมไป
มันเป็นผู้ใหญ่นะ
อืม
มันกินอะไร
ชานมกับหิวขอชานม
อืม
บอนครับว่า
ปอนงับปอนงับ
อีสานนก็นอนอยู่แน่
แซ่บบ่เอาละชุนเอาละชุนแซ่บอยู่บ่ฮะ
อืมสำหรับเท้าน้ำไข่เบิดกะมันบ่ได้เผ็ดดอก
เออลาดเท่ากับเห็ดเพชร
ทุกกูจะมีเงินหลายๆได้กูจะรวยได้กูจะเป็นมหาเศรษฐีได้กูจะอยู่เนอะน้องกูจะเดือนหนึ่ง
เขากินได้อีกแล้วเนาะ เขากินได้อีกแล้วเขาสู่ซน
แม่
อืมฮะโดย
ว่าซุกกูจะเป็นมหาเศรษฐีได้กูจะจะอยู่มันจะเดือนหนึ่งเนี่ยวะ
ไว้ก็เป็นมหาเศรษฐีก็บ่อยู่เรือนแล้วอยู่เฮิงเติบเพื่อก็มหาเศรษฐีนะ
อืม
เลี้ยงจนใหญ่หัวให้เขาดูแลเจ้าของเองได้เออ
เลี้ยงเจ้าดาวมันเนาะเออ
อืม
หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้หัว
กุ้มปากกุ้มท้องได้หมดแล้วลาดเท่ากุ้มเลือไป
เออหน่อยๆกินหลับเท่าได้สู้
อืม เขาเคยกินเนาะเขาคือเคยกินเผ็ดกิน
โอ้ของมันเบิดแล้วเนาะ
เออ
เค็มเฮ้ย
ของกัน
ของกินสปุกสปุกแล้วนี่
ทอด
อืม
หลายคน
ไข่สี่ฟองคนเก้าคนจาก
อืม
ถ้าอยากถ่ายคลิปลูกแปะทั้งอยากกระดาษลูกกับแฮง
อืม
จำรับเท้าอีกได้เนาะไอ้กะเฮ้ยน้อยๆก็จำรับเท้าอีก
เลย อีน้อย กำลังสนใจ
บอก
แม่
ให้ลูกก็บ่ให้ลูก
<laughs>
กำลังกลุ้มใจวะ
อืม แม่จำหลับเท่า
ลูกก็บ่ค่อยอยาก
คัน
ให้นะ
เป็นเวียกเป็นงานอีกแล้วบ่
ว่าบ่มีซุม ผู้ลูกแปดมาแล้วย้านเกิดไฟไหม้มื้อนี้
อืม
ย้านไฟไหม้ไฟลูก
อืมจะไม่เต็มที่อยู่นะ เต็มแม็กเลยปะ
แม่น ผู้ชายสอง
มันเบิร์ด
เมื่ออืม
ผู้ชายสองเนาะ
กินไวอะไรรอ
ผู้ชายสองเนาะ
หมอน้อยๆนี่กินไวกว่าหมู่
หมอกินข้าวเก่งเนาะในตักนะ
เออ
พูดแม่จำหลับเท่าให้เอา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 
มา บ่ได้ปล่อยนะช้าแล้ว
ลูกยามเลยนะเฮ้ยมีแต่ว่า
ยังบ่ได้เอา
โอ้เก่งแล้วเติบนะ
อืม
อืม
เอาชีวิตรอดมาได้ตั้งสองปีจะกลับมาหากูนี่
ก็
ก็ยังว่าสู้ชนเติบเนาะ
เต็มที่คือกันอะไรว่าอะไรกันนะ
สู้ชน
เอาง่ายๆคือจากตายแห้งหิวแห้งของสันซะจังมานี่แม่นบ่อืม
โดย
สู้บ่ไหวเด้
บอกภาษาบ้านๆฮัลโหลจากตายแห้งแล้วบ่
แม่นก็
สู้บ่
ก็
ไหวแล้ว
ไหวแล้ว
เว้าภาษาบ้านเรานี่แหล้ว
เออ
อืมเว้ากันคักๆใสๆ
แม่
โดย
บ่เอาแล้วลูกสิมาเว้าม่วนๆแบบหวานๆไม่
อืม
มันอยากตายแห้งแบบว่า มันบ่มีกินหั้นแหละเนาะ
อืม
ระยะสองปีเลย
ตะเกียกตะกายมา
ระยะสองปีถือว่าสู้สมควรแล้วเนาะ
ตาสวดตามัวมานี่ โอ้ย
อืมก็สมควรอยู่สองปี
เออ สู้สมควรแล้ว
อืม
แต่ก็เก่งนะครับก็ยอมรับว่าเก่งเด้
ไปเกิบนี่ไปเกิบนี่
เขาก็เก่งนะเติบได้
คันบ่เก่งนี่สิไปฮอมาฮอดจุดนี้บ่ได้เด้อเว้าตามความจริง
โอ้ยเขาบอกเก่งก็ไปลูกก็ตายไปแล้ว
เออ
นั่นนี่
บอกโลดยอมรับว่าน้ำใจแบบใจสู้ขนาด
ถึงหน้าปล่อยโบกหัวไปไป
สู้ขนาด
คำถือผู้จักได้จังหนึ่งนั่นเนาะเลี้ยงลูกบ่คุ้มปานนี้ดอกลูกหลายปานนี้คำถือ
บอ
แม่นได้แม่
อ่า ถือฉันผัว
ถ้าเธอพูดจังได้จังหนึ่งนะคายลูกไปแล้ว
อืม แม่น
ตอนนี้ยังเลี้ยงบ่เบิด
อืมหลายคนเขามาติดตามใหม่ก็ยังบอกเลยนะ
อืม
อันนี้ไม่มีมากินนะคะเขาทำมันเรียบร้อยแล้วพี่น้องทำมันเรียบร้อย
เข้าใจ
หึยืมน้ำยืมระบีมมัน
แล้ว ถ้าแต่อากาศอัน
เอาขวดน้ำนะบีมน้ำแม่น้องน้ำ
อันนี้เนาะออกมาอันแต่เช้าแล้วมันบ่หนาวปานใดมัน
ไป
เอาแม่น้องกินน้ำ
มันฮ้อนนี่เนาะฮ้อนก็สิบ่ฮ้อนปานใดเนาะรถแล่นเนาะก็มีลมอยู่ที่มานะลมพัดอยู่แม่นบ่
มันก็บ่ปานใดแหล้วก็มา
กระแดดเติมให้ได้จังหวะหนาแดง
แดดจ้าอยู่ต้นหาแดงบ่แม่นมันก็จัด
อืม เปิดพี่น้องเกี้ยงทอดไข่
อืมลาบเท้าก็สิเปลี่ยน
ลาบเท่าที่เกี้ยงอีก
เรียงกูยังนะเฮ้ย
ผู้ใด
สดกินมันเบิด
อืม
ซอยจ้ะ
เฮามึงสดละลายเนี่ยลาบเท่านั่นหรือว่าสุเบื่อลาบเท่าบ่
ติดต่อมาได้ เรื่อง
ไปกินดูอยู่บ้านนะ
บ่ได้
ฮะแน่
ญาติบ่มีเท่าชำนะทางนั้นมันกลางโคก
อืม
ตัวยอมรับว่า
ไข่ดอกอัน
เก่ง
อยู่อยู่บ้านเฮากับเขียดก็ยังพอมีอยู่
ไอ้น้องกินน้ำ
อืม
กระปูบ่เยอะ
เออ
เออบ่ได้เข้าไปขุดแต่ดงหรอวะ
กระปูก็ซั่นสิ
อืม
อืมโอ้กินเก่งเขาเก่งไว้หมอน้อยๆนะ
เออกินเก่งนี่นะคุณเด้อน้ำเด้อ
อันเอา
เอาจอกมาให้เด็กๆเนี่ยเนาะก็อันหนึ่งปลาล่างมาใหม่จอกนั่น บ่แม่นมาเกยน้ำลงทางบ่ฮะ
แม่เทนได้อยู่หั่นแม่เทนบอก
มีคนไปคุมอยู่
แม่เทนไปแนะนำ
มันจะกับเกิดลงตั้ง
แม่
โดย
มันอยากพุ่งออกมาแม่เอ้ย
แม่นพาพาหลังให้อัดไว้ก็ยังอยากปูมอยู่บ่
อืมอาร์ตไว้มันก็บ่อยากอยู่ มันบ่ได้สนใจกันน้ำแข็งน้ำคน
แจกบ้ายาฮอดมันก็บ่ได้สน
อืมมันบ่ได้สอบมันอยากด่าออกมาโลดเดี๋ยวนี้นะพี่น้องป้องปายฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องครอบครัวลูกแก่เขาเลี้ยงเขาไว้มื้อนี้เขาหวังว่ามื้อหน้าเดี๋ยวเขาก็เลี้ยงเราคืนบ่ได้แม่บ่ได้บุญก็น่าสิได้คุณ
แม่นบ่ได้นิดก็ได้น้อยเนาะ
อืม เออ
เอาเนี่ย
เขาใหญ่ไปเขาคือสิบ่ลืมเขาดอกเขาคิดว่า
เออน็อตไม้กับเหียเนาะ
ใช่
หึ
ว่าน็อตรถจนไม้บ่ได้เบิ่ง
รถไถนะ
อืมฮะนอตตีนมัน
โดย
อืม
ให้เด้
ใครแต่บรถทางดำ
อืม
เออ
ถ้าลงกลางทางสิว่าได้เนาะ
จังว่าไปขลับลงทางดาวดอกแห้ง
อยากอ้องว่ากูกินกับวิตีน